ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ ตอนนี้มีข่าวหนึ่งนะครับที่ดังมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ารักก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆครับตอนนี้ที่หนึ่งเนี่ยครับมีคนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยครับเยอะมากไปดูเจ้าสัตว์น้อยตัวหนึ่งครับชื่อว่าเจ้าหมูเด้งนะครับเห็นภาพแล้วน่ารักมากนะครับดังมากมีคนไปยืนดูและไปยืนมุงกันเยอะมากนะครับเป็นเจ้าหมูเด้งนะครับเป็นสัตว์ ของเรานะครับเป็นสัตว์เจ้าฮิปโปนะครับหลงรักกันมากเจ้าฮิปโปแคระนะครับสุดน่ารักของเมืองไทยนะครับตอนนี้หมูเด้งนะครับครองใจคนทั่วโลกเลยนะครับสื่อต่างประเทศแห่ทำข่าวนะครับเจ้าฮิปโปแคระนะครับสุดน่ารักนะครับเอ็นดูตอนเกรี้ยวกราดอ้าปากเหมือนร้องกรีดใส่เจ้าหน้าที่นะครับชาวเน็ตก็เลยต้องเก็บภาพช็อตที่น่ารักเหล่านี้ครับตอนนี้เป็นไวรัลไปทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ถามว่าแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเจ้าหมูเด้งแล้วนะครับโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มสีดำครับตอนนี้ดังมากนะครับสำหรับเจ้าหมูเด้งนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีแต่คนเข้าไปคอมเมนต์นะครับที่ลงคลิปเจ้าหมูเด้งตอนนี้ครับตอนนี้หมูเด้งดังไปไกลจริงๆนะครับถามว่าทำไมเจ้าหมูเด้งถึงดังนะครับถ้าไปดูแล้วน่ารักมากนะครับเป็นสัตว์ เลี้ยงที่ น่ารักเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเห็นหมูเด้งเกิดแล้วก็ทุกคนก็เลยอยากเข้าไปใกล้ๆนะครับตอนนี้หมูเด้งนะครับครองใจชาวเน็ตนับล้านแล้วนะครับด้วยท่าทางที่ห้าวหาญนะครับและก็ภาพลักษณ์จริงจังไม่ยอมใครนะครับ หมูเด้งมักอ้าปากเหมือนกรีดร้องใส่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ตลอดเวลาตอนที่ ถูกฉีดน้ำใส่หรือโดนอุ้มนะครับหรือแม้กระทั่งนอนเฉยๆก็ ยังมีแสดงท่าทางเกรี้ยวกราดนะครับถ้าใครมีลูกหลานนะครับหรือว่ามี เวลาว่างนะครับช่วงนี้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมแนะนำไปดูได้เลยนะครับเป็นการผ่อนคลายนะครับแล้วก็เป็นการพักผ่อน นะครับที่สำคัญก็คือพาเด็กๆไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปรู้จักเจ้าหมูเด้งนะครับแต่ตอนนี้อาจจะต้องรอคิวหน่อยครับเพราะว่าคนเข้าไปดูเยอะมากนะครับเจ้าหมูเด้งสัตว์น่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวจะใส่รูปไว้ข้างบนนี้นะก็ไปดูได้เลยนะครับรูปของเจ้าหมูเด้งตอนนี้น่ารักมากนะครับมีแทบทุกแพลตฟอร์มเลยตอนนี้นะครับรูปของเจ้าหมูเด้งนะครับไปดูกันเลยนะครับ